โอ๊ย เอ้ย อู้ ทุกคน จมูกฉัน โอ้ย แล้วรีบไปจกเอามันไง จมูกไปชนกับไอ้นั่นแม่งเอ้ย <laughs> กูจะฟ้อง กูจะฟ้องพ่อใหญ่เดช แฮงกวนตีนกูแฮงบ่ยอมมันเอา เออ โอ้ย อากาศ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะทุกคน ที่พวก